เดี๋ยวจะลองทำทั้ง2วิธีเพราะเขามี2วิธีนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับมาร์คนะครับในช่องของมีมาร์คนะครับผมก็วันนี้มาร์คได้รับเป็นพัสดุ เขาจะเรียกว่าพัสดุไหมเป็นอย่างเงี้ยเป็นซองนะครับก็ มาร์คได้ทำการสั่ง เม็ด กล้วยตานีด่างนะครับ มาจากใน Shopee ตอนนี้ก็ สั่งมาในราคา89 บาทนะครับข้างในก็มี3เม็ดสั่งแค่3เม็ด ก็เดี๋ยวจะมาแกะซองดูแล้วก็จะลองไปปลูกดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ แต่ทาง <coughs> Shopee ที่มาร์คได้เข้าไปดูคือเขาขายมาแล้วประมาณ 3,400 ชิ้นและก็มีรีวิวเป็น หลายร้อยอะหลายร้อยรีวิวก็เลยมาร์คก็เลย ลองสั่งดูบ้างอะไรประมาณนี้มันก็ไม่แพงเกินไปนะแค่89 บาท ได้3เม็ดรวมส่งแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าดูหลายๆเจ้าของใน YouTube ก็คือมันไม่ค่อยขึ้น สัก10เม็ดก็จะขึ้นสักเม็ดหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็โอเคเดี๋ยวลองมาลุ้นดูครับ ก่อนอื่นเราต้องแกะก่อนแกะให้ดูยังไม่ได้แกะเลย เขาส่งมาจากตรงไหนอ๋อส่งจากกรุงเทพ ส่งจากกรุงเทพครับ เป็นกล้วยตานีด่างอ๋อมีนี่ด้วย คู่มือ การเพาะของร้าน T of Max อ๋อมีการล้างมือสะอาดฆ่าเชื้อโรค แล้วก็นี่ครับ นี่คือ เม็ด กล้วยด่างที่เขาห่อมาให้ นะครับนี่ เห็นไหม โฟกัสไหมว้าโฟกัสอะไรหน้าคนนี่เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยว มาร์กจะไปปลูก เดี๋ยวก่อนว่าเขามีคู่มือแนะนำอะไรอ่ะ1นำเม็ดแช่น้ำ1ชั่วโมง ห้ามใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลเด็ดขาดอ๋อใช้น้ำสะอาด นำเม็ดลงดินแล้วรดน้ำเรียบร้อย โอเคก็เดี๋ยวจะทำตามประมาณนี้ ไป ลุย ครับก็มาร์คได้ไปเตรียมน้ำมาละ ตามคู่มือเขานะครับเขาบอกว่าโปรดล้างมือฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งโอเคมาไปล้างมือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำเมล็ดแช่น้ำ1ชั่วโมง ห้ามใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลเด็ดขาดนะครับอันนี้มาร์คเป็นน้ำฝนนะครับเป็นน้ำฝนที่กรอง น้ำฝนที่มันอยู่ในโอ่งครับแล้วก็ผ่านเครื่องกรอง ก็ เขาบอกให้แช่น้ำ1ชั่วโมงโอเคเราก็จะทำตาม เรา จะใช้เป็นช้อนแล้วกัน ใช้เป็นช้อนแล้วกัน เพราะว่า มือไม่รู้ว่าจะสกปรกหรือเปล่า แต่ก็ฆ่าเชื้อไปละอันนี้เขาห่ออะไรมาให้อ่ะเป็นห่อทิชชู่แล้วก็ตามในนั้นเขาบอกเขาแช่น้ำยาเร่งรากหรืออะไรมาให้นี่แหละครับนี่ครับ สั่งไป3 เม็ด โอ้ก็ห่อมาให้ดีเนี่ย เป็นเม็ด กล้วยด่างแบบสุกคาต้นนะครับ นี่ครับ3 เม็ด โอเคแล้วก็ นำ แช่ น้ำ1 ชั่วโมงเท่านั้น แช่เลย จมทั้ง3 เม็ด นะครับ ก็จม นี่ครับ เขาบอกว่าจมแสดงว่าเป็นเม็ดแก่ โอเค1 ชั่วโมงเจอกัน
1 hour later.
โอเคครับตอนนี้ก็ครบแล้ว1 ชั่วโมงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองทำทั้ง2วิธีเพราะเขามี2วิธีนะครับมีวิธีที่1คือ ปลูกลงดินกับวิธีที่2คือปลูกในทิชชู่ โอเคเดี๋ยวมาจะลองใส่ดินสัก2 เม็ดกับทิชชู่1 เม็ด ลองดูทั้ง2วิธีนะครับแต่เขาบอกว่าสำหรับมือใหม่แนะนำให้เพาะลงดินมากกว่าทิชชู่ โอเคมานี่คือมือใหม่แบบซิงๆเลยครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำตามคำแนะนำ แบบ 100% เลย ขั้นแรกอ่ะเราเอาลงดินก่อนละกัน นำเม็ดแช่น้ำ1 ชั่วโมง ห้ามใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลโอเคอันนี้มาร์คทำถูกต้อง ให้ใช้น้ำดื่มสะอาด นำเม็ดลงดินแล้วรดน้ำให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมาร์คจะใส่ลงดินอันนี้เป็นดินปลูกที่ซื้อนะครับแล้วก็ผสมกับ มะพร้าวสับขุยมะพร้าวอ่ะภาษามาร์คเรียกขุยมะพร้าวเล็กน้อย เพราะว่าใช้ดินอย่างเดียวมันเป็นชิ้นใหญ่ เดี๋ยวมาใช้เป็น2 เม็ดนี้แล้วกัน2 เม็ดนี้ วางไป นี่ครับ วางไปเดี๋ยวมาร์คเอาจุกมันขึ้นดีกว่า เผื่อมันงอกมันจะได้ไม่ต้อง ล้มโอ้ยมือสั่น ไม่เคยทำอะไรเล็กๆขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย โอเค เอ๊ะ เม็ดนี้มันมีความขาวๆเม็ดนี้ครับมีความขาวๆไม่รู้ว่าเป็นสีที่ขั้วเม็ดของเขาหรือว่าเขา พยายามจะงอก นี่ครับเม็ดเนี่ย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม โอเค ใส่ไปละ แล้วก็ นำเม็ดลงดินแล้วรดน้ำให้เรียบร้อย แต่เขาไม่ได้บอกว่าหลังจากนี้ว่าจะต้องเป็นยังไงคือ รดน้ำทุกวันไหมหรืออะไรยังไง รดน้ำ ใช้น้ำเขานี่แหละ เพราะว่า ดินก็มีความชื้นนิดๆสามารถอบในถุงหรือไม่อบก็ได้โอเคเดี๋ยวมาร์คจะไปอบเพราะว่า ถ้าไม่อบ กลัว ไก่จิก โอเครดน้ำให้เรียบร้อย น่าจะพอละ โอเควิธีที่1ผ่านไป วิธีที่2ให้ลงในกล่องพลาสติกมาไม่มีกล่องพลาสติกแต่มามีพลาสติกแบบนี้เป็นกลมๆที่มีฝาปิดนี่มีฝาปิดเหมือนกัน เรียงทิชชู่15ชั้นโอเคอันนี้มาร์กไม่ตรงนะมาร์กใส่ไปประมาณ 7-8 ชั้นเอง แล้วพรมน้ำไม่ชุ่มอ่ะพรมน้ำไปก่อน พรมน้ำไม่ชุ่ม มันควรจะใช้ฟอกกี้นะแต่ฟอกกี้ขี้เกียจเดินไปเอา รดน้ำไม่ชุ่ม ให้ชุ่มไม่ได้ให้แฉะ โอเคประมาณนี้2 รดน้ำไม่ชุ่ม3จากนั้นนำเมล็ดวางบนทิชชู่ นำเมล็ดวางบนทิชชู่ ตาเม็ดมันอยู่ไหนอะ นี่ตาเม็ดอยู่นี่4ใช้เทปปิดฝารอบให้แน่น เขาต้องปิดไหมปกติเห็นเขาปิดกันอะ ปกติเขาปิดกันก็ ตามๆเขาหน่อยแล้วกัน ชั้นเดียวพอชั้นบางๆ ปิดบางๆแล้วกัน ปิดฝาให้เรียบร้อยโอเคเอาอันนี้ออก นี่ปิดฝา แล้วเขาบอกว่าห้ามขยับห้ามเปิดกล่องห้ามให้อากาศเข้าเพื่อป้องกันเชื้อราอ้าวแล้วอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไปอบ เม็ดจมหรือลอยไม่มีผลต่อการงอก ยังงอกได้ตามปกติโอเคเม็ดของม้าเป็นเม็ดจมนะครับใช้เวลางอก 2-3 สัปดาห์นานสุด8 สัปดาห์ก็ประมาณ ตีซะว่าเดือนหนึ่ง ถึง 2 เดือน การเพาะปลูกขึ้นอยู่กับ ความพิถีพิถัน ใจรัก เดี๋ยวมาจะพิถีพิถันที่สุดต่อให้เป็นมือใหม่ก็ช่างนะครับแล้วก็มือใหม่คนปลูกโอเคมาทำตามขั้นตอนนี้ เกือบจะ 100% แล้วกันใช้คำว่าเกือบจะ 100% แล้วกัน แต่เกิน 60% อะที่มาร์คทำตามคู่มือเขานะครับ เดี๋ยวอันนี้มาร์คจะใส่ถุงเดี๋ยวมาร์คไปเอาถุงก่อน สักแป๊บหนึ่ง โอเคมาร์คไปเอาถุงมาแล้ว ดึงจากแหนบเลยใหม่ๆเลย ส่วนอันนี้ มาร์คไม่มีเทปใส่นะก็ใช้เป็นเทปดำนี่แหละ แค่กั้นไม่ให้ ลมเข้า ไม่ให้อากาศเข้าโอเคอันนี้ใส่อย่างนี้ เขียนวันที่ไว้ด้วย ใส่ได้ไหมเนี่ย อย่าบอกนะปากถุงพอดีเลย ต้องได้สิ โอเคครับก็เสร็จแล้วทั้ง2แบบนะครับมีทั้งแบบทิชชู่และแบบดิน ก็แบบดินก็อบด้วย แต่ว่ามันตั้งไม่ได้ เดี๋ยวคอยไปหาอะไรตั้งเอา มันถุงมันพอดีกับกระถางเลยส่วนนี้ก็เม็ดหนึ่ง ลองทั้ง2วิธีเผื่อจะมีอันไหนขึ้น ก็ สายลุ้นครับ มันต้องลุ้นทั้ง2อย่างหมายถึงว่า ลุ้นว่าจะงอกหรือเปล่า แล้วถ้างอก ก็ลุ้นว่าด่างหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปวางที่แดดลำไรครับแล้วก็ รอ รอแล้วก็รอ ก็คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันทีหลังนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกันนะครับสำหรับ มัน จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ